สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามากินหมากอันนี้อีกนะพี่น้อง หมากส้ม หมากส้มมอ พี่น้องเคยกินอยู่บ่ หมากส้มมอ มันสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หมากส้มมอเนาะ กินแล้วกินน้ำแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หมากส้มมอ หมากส้มมอ สิมาขบให้เบิ่งว่ามันกรอบส่ำใดพี่น้อง ส้มส้มพี่น้อง เฮ็ดแจ่วผงเนาะ แล้วแต่ไผสิมักแจ่วหยังเนาะพี่น้องเนาะ มักแจ่วผงพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ส้ม ผู้ใดเคยกินก็สิแซ่บ กินน้ำแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กินลองเบิ่ง ยำอีกเรื่อง แซ่บพี่น้อง กินน้ำแซ่บแต่พี่น้องกินอันกับแจ่วผง คือนอนพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ